ครับก็วันนี้จะมา ลองเทสเหยื่อให้ดูครับเหยื่อตัวใหม่ของค่ายโคตรฟลุ๊กครับ ก็เดี๋ยวรอชมผลงานนะครับเดี๋ยวผมจะผสมให้ดูนะครับไม่ต้องยากเลยครับแค่เทแต่ เหยื่อใส่ถังแล้วผสมน้ำใช้ได้เลยครับนี่ครับเหยื่อตัวใหม่ของผมก็รอชมผลงานนะครับ
ถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อน
นะครับวิธีผสมไม่ยากครับ ก็ ตักน้ำใส่ครับ ฝั่งอาจจะชันนิดหน่อยครับทาง ก็อันนี้แล้วแต่ตามที่ใครจะถนัดตกแบบแข็งแบบนิ่มนะครับเหยื่อแล้วแต่ตามสไตล์ของใคร ก็ไม่ยากนะครับคนๆไปแบบนี้ให้เหยื่อแตกตัว ให้มันเข้ากับน้ำ ก็ประมาณนี้นะครับ มา ซูมมาเลยครับ เหยื่อจะอยู่ลักษณะนี้ไม่แฉะมากไม่นิ่มมากนะครับ ก็เดี๋ยวลองมาดูผลงานกัน นะครับ ฝากไว้ครับเหยื่อตัวใหม่ของผม พอ ลงสักสองคลิปนะ
ครับ วันนี้เรา มาเทสเหยื่อโคตรฟลุกกันนะ กับบ่อบ้านสวนนะ ก็นี่ก็เป็นเหยื่อโคตรฟลุกฮะแล้วแต่เราจะผสมนะครับ เพราะว่า แล้วแต่คนชอบบางคนนิ่มก็ได้ แข็งก็ได้นะ ก็เดี๋ยวมาลองดูครับ
เอายอยอยอเอายอยอยอเอายอยอยอพวกเราสายยอเอายอยอยอเอายอยอยอเอายอยอยอมาเป็นสายยอเอายอยอยอเอายอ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  สายแบวสายอึมสายโชว์สายโสสายโหดสายหา สายแข็งสายเขียวอย่าช้าเชิญมาเชิญมา ไอยอไป
รถดับรถดับ
ไม่ว่าคุณจะสายไหน ผมจะพาไปสายนี้ มาสนุกกันสักที